กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้อง มีขึ้นมีลงปะปนกันไปนะคะ แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางฮานอยนะคะ ของเมื่อวานก่อนนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันที่ 21 ของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ 8 9 นะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะเสียดายมากเลยนะคะ ตัววิ่ง 8 มา ล่างนะคะ 7 8 ก็มานะคะ มาตัวเน้นตัวชอบให้นะคะ ส่วนนอยพิเศษนะคะ 0 2 4 นะคะแอดมินก็ให้เข้านะคะ 2 4 นะ ตัวเน้นตัวชอบเลยนะคะ ส่วนล่างนะคะ 51 ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาอีกรอบเลยไม่เอาไปนะคะ ตารางกำลังวันมานะคะ 51 นะคะ นอยปกตินะคะ 96 มาอีกแล้วนะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะ ตัววิ่ง 6 กับ 4 มาเนาะ4 9 6 นะคะ ส่วนล่างนะคะ 29 นะคะ ก็เข้านะคะดีนะคะที่เอาเนาะพี่น้องจ๋า เข้านะคะเพราะให้เด่น 2 นี่ก็เด่น 10 PV ของเรานะคะ 67 นะคะก็เข้านะคะ ชุดเน้นชุดชอบให้นะคะ ตัวเด่นนะเข้าหมดเลยแล้วก็จะเป็นตัวเน้นให้ด้วยนะคะ ส่วนล่าง 18 นะคะ จับ 8 มาเจาะไม่เข้าดูสิเอา 83 มาไม่ยังหลุดนะคะ ตารางกำลังวันของเราเข้านะคะ 81 สรุปแล้วนะคะ เข้า4นอยนะคะ โพดโพ บุงโมสมโอนะคะเงือดลายเด้อพี่น้องเงือดลาย เข้า4นอยนะคะโอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมของวันที่ 21 ต่อนะคะ อันแรกนะคะแอดมินจะสรุปก่อนนะ บางทีมี FC มาใหม่ๆ อาจจะยังไม่เข้าใจนะคะเนาะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 7 นะ มี 5 มี 6 มี 9 มี 1 แล้วก็มี 2 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ <coughs> เด่นไปที่ เด่นไปที่1นะพี่น้อง1มิ้นดูก่อนนะว่าเด่น1กับอะไรดีนะคะ เด่น1กับเด่น5ก็ยังไม่ค่อยมาเนาะพี่น้องเนาะ5มาอยู่15นะคะ เดี๋ยวมันขออนุญาตเจาะ1ไปก่อนนะคะ ก็จะมี12 21นะ13 31 17 71แล้วก็1991นะคะ ถ้ามี19นะคะก็อย่าลืมตาม16ไปด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ คู่หนึ่งนะคะก็จะเป็นเด่น9เนาะพี่น้องเด่น9นะคะ ก็จะมี9119นะคะ9449นะคะ9559 9669นะคะส่วนชุดกันนะคะก็จะมี32 30นะคะ32 30 75 59 59มีแล้วนะคะมันจะเอา56นะคะเขียน59 2รอบแล้วนะคะต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะพี่น้อง56นะคะ 46 แล้วก็ 68 นะคะ ส่วนการเบิ้ลนะคะ การเบิ้ลไม่ค่อยมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมี 0 0 4 4 8 8 9 9 นะคะ ถ้าใครอยากเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะแอดมินเขียนไว้ให้ตรงนี้นะ S O D A S A นะคะ 8805 นะคะ 99 ดอเด็กนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะมี 17 12 นะคะ แล้วก็ 32 นะ 49 96 นะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น 68 นะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้เนี่ยอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาแอดมินปล่อยแนวทางใหม่ๆเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า